วันนี้มีเมนูไข่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วครับ เป็นยำไข่เจียวกรอบ น้ำยำแซ่บจี๊ดจ๊าดพร้อมบอกวิธีเจียวไข่ให้กรอบไปดูกันเลยครับ เรามาเตรียมเจียวไข่กันก่อนเลยครับ วันนี้ผมใช้ไข่5 ฟองครับ ก็จะใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะครับ นิดเดียวก็จะใส่ซอสแม็กกี้สักครึ่งช้อนชาพอครับ รสชาติจะอยู่ที่น้ำยำนะครับ ทีนี้ก็ตีไข่ครับ ตีให้ขึ้นฟองเลยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเจียวกัน ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เวลาเราต้องการเจียวไข่ให้กรอบเนี่ยครับ ให้เราใช้น้ำมันเยอะๆ ใช้ไฟปานกลางนะครับ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อน ตีไข่ให้ขึ้นฟอง แล้วก็เทไข่ผ่านกรองแบบนี้ครับ ผ่านตะแกรงผ่านกรองแบบนี้ครับ ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยครับ แล้วก็ยกขึ้นสูงๆนะครับ ตอนเทนะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับ มีควันขึ้นจางๆแบบนี้ครับ ถ้าเรารอให้น้ำมันร้อนได้ที่นะครับ ไข่เราก็จะไม่อมน้ำมันนะครับ แล้วก็ทำให้มันฟูมันกรอบ ถ้าหากเราต้องการให้มันหนาให้มันฟูนะครับ เราใช้หม้อหรือว่าภาชนะหรือว่ากระทะที่ว่าเป็นทรงสูงนะครับ ถ้าเป็นกระทะแบนแบบนี้มันก็จะไม่หนานะครับ อันนี้เราต้องการให้มันกรอบ เพราะว่าเราก็จะไปหั่นเป็นชิ้นพอคำ รอให้ด้านล่างมันกรอบได้ที่ก่อนครับ แล้วก็ค่อยกลับด้าน พอข้างล่างเราดูแล้วข้างล่างกรอบได้ที่นะครับ ก็กลับด้านครับ เพื่อความกรอบนะครับ ผมจะกลับลงไปอีกครั้งนะครับ กลับด้านอีกครั้งหนึ่ง เราอย่าใช้ไฟอ่อนนะครับ ถ้าไฟอ่อนเนี่ยมันจะอมน้ำมัน พอกรอบได้ที่ทั่วถึงก็เตรียมตักพักได้เลยครับ พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเทน้ำมันออกครับ เหลือไว้นิดเดียวครับ ใส่กระเทียมสับลงไป เจียวไว้พอหอม ใส่หมูสับ น้ำเปล่า รวนหมูพอสุกครับ สำหรับน้ำก็เราต้องการน้ำยำมากน้อยขนาดไหนก็กะเอานะครับ ใครชอบแบบไหน เรารวนพอหมูเปลี่ยนสีนะครับ พอน้ำใสครับ ก็ใช้ได้เลย เสร็จแล้วก็ไปพักรอไว้ครับ เดี๋ยวไปทำยำกัน เรามาทำน้ำยำกันเลยครับ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำเชื่อมครับ เป็นน้ำเชื่อมของมิตรผลครับ น้ำกระเทียมดองครับ สัก1ช้อนพอ ใครชอบน้ำพริกเผานี่สามารถใส่ได้นะครับ ผงปรุงรสครับ พริกสดซอยแล้วก็สับเล็กน้อย ความเผ็ดจัดได้ตามชอบเลยครับ ใครไม่มีน้ำเชื่อมก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่หมูที่เรารวนไว้ครับ เผื่อน้ำหน่อยนะครับ เพราะว่าไข่เจียวนี่มันจะดูดน้ำนะครับ ขอชิมรสนิดหนึ่งครับ จี๊ดมากเลยครับ ขอเพิ่มน้ำปลานิดหนึ่งครับ ชิมรสได้ที่แล้วก็ไข่เจียวครับ มะเขือเทศครับ ผมหั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ครับ หอมแดง หั่นเป็นเต๋าเหมือนกันครับ ใครจะซอยก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะใส่หอมใหญ่เพิ่มก็ได้ เป็นเมนูยำไข่เจียวง่ายๆครับ ผมก็พยายามไม่ใส่เครื่องเยอะนะครับ ต้นหอมผักชีครับ ครับ น้ำมันก็จะซึมเข้าในไข่เจียวนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ ยำไข่เจียวกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู เมนูง่ายๆครับ กับข้าวกับแกล้มหรือทานเล่นครับ ไข่เจียวกรอบๆครับ โดนน้ำยำแบบฉ่ำๆจี๊ดจ๊าด รสชาติกลมกล่อมลงตัวครับ เมนูไข่ให้ง่าย เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ